สนับสนุนโดย t o y ยต้าบัสทุกบริการกด1268โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการขึ้นเสียงแกต้ขึ้นเสียงสุดท้ายแล้วเพื่อนก็แยกย้ายกันผมเพื่อนแกก็ดึงแกไปแกก็ลงท้ายด้วยว่าเธอนับได้เธอฉันก็นับได้ฉันก็มีเอกสิทของฉันเหมือนกันผมเขาไม่เป็นไรคุณเป็นสสรัฐบาลคุณก็นับสี่คุณก็นับสิผมไม่ได้ว่าอะไรก็นับสินะครับ นะผมนั่งอยู่ข้างล่างไหมผมนั่งอยู่โต๊ะไหมเขายืนใชี่ยมันก็กรชี้อย่างนี้ฮะม <m uch ing> ันก็ชี้อ่ะหลายคนบอกชี้ชี้โต๊ะชี้เก้าอี้ชี้อะไรไปแต่ผมบอกว่าชี้หน้าผมแล้วกันอ่าเป็นว่าชี้มาที่ผมแล้วกันอะไรมันก็ชี้มาที่ผมอย่าเนี้ยแล้วถามแล้วถามคําแรกเลยนะถามถามผมแบบนี้นะนับองค์ประชุมทำไมเนี่ยถ้าทำไมนี้นับองค์ประชุมทำไมเนีผมก็อะไรของแกวะอ้าว ผมก็ไอผมก็ประเภทว่ากลัวคนที่ไหนล่ะใช่ไหมไอผมก็ประเภทที่ว่าอ้าวอ้าวเลยอ้าวในใจเลยนะผมก็ลุกขึ้นแล้วผมก็ใส่สูตรนะผมก็ใส่กระดุมนะกัดกระดุมกัดกระดุมผมก็ลุกเลยเพื่อนสอสอที่มากับเขาก็พูดทีเล่นทีจริงกันนะฮะพูดทีเล่นทีจริงก็บอกตัวโตจะเย็นเย็นจนถึงขนาด อย่าถึงขานาดลุกขึ้นใส่สูทเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะผมก็บอกผมไม่ได้อะไรนะผมกินข้าวไม่อร่อยแล้วเดี๋ยวผมจะไปละผมเลยพูดประมาณนี้นะครับผมบอกไปละผมกินข้าวไม่อร่อยไม่อย่เขาก็เลยถามว่าคุณรู้ไหมที่สภานเนี่ยเวลาสสก็ทํางานกันเขาทายังไงเขาคุยกันหมดนะเขาจะทําอะไรต้องคุยกันก่อนสิไม่ใช่นึกอยากจะนับค์ก็นับต้องคุยกันก่อนสิอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็บอกแกว่า การที่ผมมาเป็นสอสอก็เพราะว่าผมต้องการมาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแบบนี้แหละครับมาเปลี่ยนแปลงการที่มีอะไรก็เกี้ยกล่ีคุยกันรับหลังแบบนี้แล้วประชาชนก็ไม่รู้ว่าเราคุยกันมาตกลงกันรับหลังกันแบบนี้นะผมว่ามันไม่แฟร์กับพี่น้องประชาชนผมก็เลยทําไมผมต้องทําแบบที่พวกคุณเคยทํามาด้วยละ่ะดังนั้นผมจะมาเป็นสอสอทำไมนะก็พูดแบบนี้นะเขาก็บอกว่า คุณทําตัวกันแบบนี้แหละคุณถึงจะทํางานกับคนอื่นไม่ได้ไม่มีใครเขาทางานกับพวกคุณหรอกนะผมก็เลยบอกว่าเอ้าไม่ทําก็ไม่เป็นไรก็เราก็ทําของเราแบบนี้ไม่เป็นไรเราก็เราก็ทํางานของเราไปแบบนี้จะไม่มีใครทํางานด้วยเพราะเรื่องแบบนี้ก็ให้มันรู้ไปก็ให้มันเข้าใจกันได้ว่าเพราะคุณไม่ทํางานกับผมเพระเรื่องแบบนี้ก็แค่นั้นเองผมก็พูดประมาณนี้แล้วมันเป็นเอกสิทธิ์ของผมที่ผมจะนับองค์ประยุมนะ ถ้าคุณมาประชุมให้มันครบเข้าประชุมทุกครั้งเข้าประชุมครบทุกคนหรืออย่างน้อยก็ให้มันเกินกึ่งหนึ่งของ5 5 0 0คนก็250เองทําไมทํากันไม่ได้นะครับผมก็ถามกันไปแบบนี้แกก็โมโหนะแกก็โกรธแกก็ขึ้นเสียงผมก็ขึ้นเสียงแกก็ขึ้นเสียงสุดท้ายแล้วเพื่อนก็แยกย้ายกันผมเพื่อนแกก็ดึงแกไปแกก็ลงท้ายได้ว่าเธอนับได้ เธอฉันก็นับได้ฉันก็มีเอกสิทธิ์ของชั้นเหมือนกันคุณเาไม่เป็นไรคุณเป็นสสอนรัฐบาลคุณก็นับสิคุณก็นับสิผมไม่ได้ว่าอะไรก็นับสินะครับถ้าพูดกันแค่นี้ผมก็ไม่ได้ถือสาแก่อะไรผมก็กลับมาผมก็มาผมก็ลืมไปเลยเรื่องนี้นะผมก็ลืมไปนะเราบผดีครับผมก็ลืมไปเลยจนกระทั่งพอผมลืมไปแล้วเนี่ยถึงมีเรื่องนี่แหละเรื่องที่แกไปกับสบอนี่แหละผมก็คุ้นๆนะเอ๊ ทำไมคุ้นหน้าจังเลยตอนแรกผมไม่รู้จักชื่อเขาด้วยนะผมไม่รู้จักชื่อเขานะคุ้นหน้าจังเลยเอ๊ะทำไมคุ้นคุ้นหน้าผมก็เลยคอมเมนต์ไปว่าอ๋อคนนี้เองเหรอที่ที่เคยชีหน้าผมถามว่าผมรับประชุมทําไมเนี่ยๆ,ๆ,ๆมันก็เลยเกิดเป็นเรื่องที่คนเอาไปลงข่าวกันเพราะว่าผมพิ่งนึกได้ว่าอ๋อคนนี้เหรอนะจริงๆผมลืมเรื่องนี้ไปแล้วนะผมไม่ได้ไปถือสาอะไรนะครับเนี่ย แต่ก็ให้พี่น้องประชาชนตัดสินเอานะครับไม่ให้พี่น้องประชาชนตัดสินเอานะก็มีแค่นี้นะครับตามหลายคนอยากรู้เรื่องเหตุการณ์ในสภาในห้องกับอาหารสภาวันนั้นที่ผมมีวิวาทะกาันก็แค่เรื่องแค่นี้แหละนะครับไม่ใช่เรื่องอะไรนะครับก็เรื่องแค่เขาโกรธผมที่ผมนับปรชุมุแค่นั้นแหละนะครับนะเพราะว่า เขาอาจจะโดนตําหนิหรือเปล่าผมไม่รู้จากพรรคเลยหรือว่าจากตัวประชาชนในพื้นที่เขาผมก็ไม่รู้นะครับแต่คุณก็ต้องยอมรับสิเพราะว่าคนนั้นสภามันล่มเพราะววาคุณพวกค,คุณไม่เข้าเองอะ่ะใช่ไหมล่ะมันก็มันก็ไม่ครบต่อให้ก้าวไกลย,ยกมือให้ครบทั้ง200เอ่อทั้ง140คนมันก็ไม่ครบให้คุณอยู่ดีอะ่ะเพราะวันนั้นยังไงก็ไม่ครบนะครับเรารู้แล้วว่ามันไม่ครบนะครับคือมันน้อยเกินไปมันน่าเกลียดอะ่ะนะพี่น้องประชาชนดูถ่ายทอดสดอยู่ผมละอายใจนะมันน้อยไป ห้าร้อยคนก็ขอแค่สองร้อยห้าสิบให้มันครบมา,มาไม่ได้ใช่ไหมล่ะเขาขเขาไม่ได้ขอให้มา500ร้อยนะเขาขอให้มาแค่สองนะนะมาไม่ได้นะแค่แค่นั้นเองนะผมไม่เคยขาดประชุมนะไม่เคยขาดประชุมเลยนะครั้งเดียวนะที่ประชุมมาผมไม่เคยลาด้วยไม่เคยขาดประชุมไม่เคยลาประชุมนะ นั่งจนมืดค่ำปิดประชุมเกือบทุกวันนะนะฉะนั้นต้องบอกกันแบบนี้นะครับไี่น้องมาะถียงเข้าใจนะครับเราทํางานกันแบบนี้นะครับฉะนั้นใครจะไม่ชอบผมหาว่าผมเ,เป็นพวกไม่ให้เกียรติไม่เคารพผู้ใหญ่ผู้น้อยเราคุยกันด้วยเรื่องเหตุและผลครับเราไม่มีคําว่าผู้ใหญ่ผู้น้อย นะและไอ้ผมเป็นประเภทที่ไม่เหมือนคนอื่นนะประเภทคุณจะมาชี้หน้าจิกจิกหัวผมอย่างนี้นะผิดคนแล้วและบอกเลยผิดคนนะครับนะคุณจะมาจิกหัวผมชี้หน้าผมเนี่ยคุณไปทำกับคนอื่นได้แต่อย่ามาทำกับผมนะพี่น้องประชาชนเขตบ้านขนงบางนาเนี่ยจะเอาหน้าไปไว้ไหนอสอสอสเขตตัวเองโดนจิกหัวว่าอย่างเงี้ยหรือว่าโดนชี้หน้าสั่งเงี้ยไม่ได้ผมแบกศักดิ์ศรีคนบางนาพระขนงให้อยู่ นะนะยังไงก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับหวังว่าจะเข้าใจผมนะโอเคละนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตนะครับล่ำหลาพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้โตโต้ปิยรัตน์จงเทพขออนุญาตล่ำหนาพี่น้องไปก่อนสวัสดีนะครับ ว้าว <Wow. S 1> ใหม่ล่าสุดใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าวไรที TV ปุ่มซุปเปอร์แตงหรือปุ่มขอบคุณฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือไรท t วีขอบคุณค่ะ